สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑลนะคะ เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์ซึ่งเป็นการเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในพระธรรมยูดาห์นะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำ ในการเรียนพระคำของพระองค์นะคะข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราเปิดพระวจนะของพระองค์ ใจของเราทั้งหลายจะเปิดออกรับรู้ถ้อยคำของพระองค์ ที่อยากจะฟังเสียงขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์มาถึงเราทั้งหลายตอนนี้ ขอพระองค์ทรงนำที่จะให้ทุกถ้อยคำเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ กราบมอบไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน การเรียนพระธรรมยูดาห์ดิฉันตั้งชื่อเรื่องพระธรรมนี้ว่าพระกรุณากับกรรมชั่วของมนุษย์ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในข้อที่ 21 นะคะ ซึ่งกล่าวว่าจงรักษาตัวไว้ให้ดำรงในความรักของพระเจ้า คอยพระกรุณาของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราจนกว่าจะได้ชีวิตนิรันดร์ เราจะเรียนพระคำของพระเจ้าคำต่อคำนะคะ ฉะนั้นในตอนนี้ในข้อที่กล่าวไว้ในประโยคที่ว่าจนกว่าจะได้ชีวิตนิรันดร์ ดิฉันตั้งชื่อเรื่องในคลิปนี้ว่า ไม่เจ็บไม่แก่ไม่ตาย ฟังแล้วเป็น ประโยคที่น่าสนใจและดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าทุกคนต้องการนะคะ ทุกคนมีความปรารถนาที่อยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวในโลกนี้ เราพยายามที่จะทุ่มเท เงินทองนะทรัพย์สิ่งของเพื่อจะได้มาเพื่อจะต่อชีวิตให้ยืนยาวในโลกนี้ แต่ทั้งที่รู้ว่าเราอยู่ไม่นานตามพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 90 ก็ได้กล่าวไว้ว่า 70 นะคะ อย่างดีๆก็ 80 ทำไมเราจึงอยากจะมีชีวิตที่ยืนยาว นั่นก็หมายความว่า พระเจ้าไม่ได้สร้างเรามาให้ต้องตาย พระองค์ได้ใส่ความเป็นนิรันดร์ไว้ในชีวิตของเรา เราทั้งหลายมาจากพระองค์และพระองค์ทรงเป็นนิรันดร์ ฉะนั้นความเป็นนิรันดร์นี่แหละซึ่งเป็น อยู่ภายในชีวิตของมนุษย์จึงทำให้เรามีความปรารถนา และโหยหาที่อยากจะมีชีวิตยาวนานนิรันดร์ตลอดไป แต่ก็นั่นแหละ เราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้ นิรันดร์นะคะ ถ้าอยู่ในโลกนี้นิรันดร์ที่จะต้องมีความ ชรา ความเจ็บป่วย ลุมเร้าเข้ามา เราก็คงไม่อยากจะมีชีวิตนิรันดร์แบบนั้นใช่ไหมคะ ความเจ็บป่วย ความแก่ชรา ก็คืบคลานเข้ามาในชีวิตของเราในทุกๆขณะที่เราใช้ชีวิตในโลกนี้ สิ่งเหล่านี้พระเจ้าไม่ได้ใส่ไว้ในชีวิตมนุษย์ตอนที่พระองค์ทรงสร้าง แต่มนุษย์ได้เลือกเอาในสวนเอเดนที่จะเชื่อฟังผีมารซาตานในการล่อลวง มนุษย์เลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าและเลือกเชื่อฟังการหลอกลวงของผีมารซาตาน มนุษย์จึงสูญเสียชีวิตนิรันดร์ และรับเอาความเจ็บป่วย ความแก่ชรา ความเสื่อมโทรมตามมา ซึ่งเป็นผลของกรรมบาปมนุษย์ นะ ความเจ็บป่วย ความแก่ชรานั้นเป็นผลของกรรมบาปมนุษย์ นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้ใส่ไว้เมื่อพระองค์ทรงสร้างเรามา เรามีความปรารถนาอย่างยิ่งที่เราไม่ต้องการที่จะเจ็บป่วยหรือแก่ชรา ก็นั่นแหละ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า และสิ่งเหล่านี้พระเจ้าไม่ได้ใส่ไว้ในชีวิตมนุษย์เมื่อพระองค์ทรงสร้าง ฉะนั้นจึงทำให้มนุษย์โหยหาชีวิตที่ไม่เจ็บไม่แก่และก็ไม่ตาย แน่นอน เราจะได้รับอย่างแน่นอน ถ้าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ และเรารับเอาพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเรา และเราตั้งใจที่ติดตามพระองค์ และตั้งใจที่จะเชื่อพระองค์ เดินตามรอยพระบาทของพระองค์ และประพฤติตามคำสอนของพระองค์แน่นอน ชีวิตนิรันดร์นั้นเป็นของเราแล้ว ชีวิตนิรันดร์นั้นเราไม่สามารถที่จะใช้ในโลกนี้ได้ เพราะกายอันเสื่อมโทรมของเราเนื่องจากผลกรรมบาปของเราที่ได้ทำร้ายร่างกายให้เสื่อมโทรม และวันเวลาที่ผ่านไปก็นำความเสื่อมโทรมนำความแก่ชราเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าจะให้ดิฉันเลือกที่จะมีชีวิตยืนยาวในโลกนี้นะคะ อาจจะเป็น100 ปี แต่ต้องพบกับสภาพความเสื่อมโทรมความเจ็บไข้ได้ป่วยดิฉันไม่เอาแน่นอน ดิฉันขออยู่ดีๆ แล้วก็ไปแบบดีๆดีกว่า เพราะเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์เรามีความหวังใจนะคะ ความหวังใจในพระเจ้า ตอนดิฉันอายุยังน้อยวัยรุ่นหรือย่างเข้าวัยผู้ใหญ่30กว่า เราก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องความตาย หรือความเจ็บป่วยที่จะนำมาซึ่งความตายหรือความแก่ชราแต่พอย่างเข้า40กว่าเข้าไปแล้วเวลาเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็รู้สึกกลัวตายแล้วก็กลัวว่าจะเป็นโรคที่ร้ายแรงและนำมาซึ่งความตาย และตอนนี้เมื่อเลยเลข6เข้ามา ก็ทำให้รู้สึกประหวั่นพลั่นพรึงว่าโอ้ความชรากำลัง เข้ามาในชีวิตของเราแล้วแต่แน่นอนเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์เราจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้าแน่นอนเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงความเจ็บป่วยได้แต่แน่นอน เราสามารถปฏิเสธได้ถ้าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า และเราเลือกที่จะใช้ชีวิตที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ นั่นไม่ใช่ว่าเราไม่เลือกและเราไม่ทำและเราได้แต่อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี ดิฉันขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักษาหลายโรคที่เกิดขึ้นในชีวิตและตอนนี้ก็บอกกับพระเจ้าว่าถ้าไม่ใช่น้ำพระทัยของพระองค์ดิฉันขอปฏิเสธโรคภัยไข้เจ็บที่ทรมานที่เจ็บปวดเพราะดิฉันไม่ชอบความเจ็บปวดนะคะไม่ชอบสิ่งที่ทำให้เจ็บปวดเช่นเข็มเช่นสิ่งที่คมทั้งหลาย เราอธิษฐานกับพระเจ้าได้เพราะเราเป็นลูกของพระองค์ความแก่ชราแน่นอนมันก็ต้องมาตามวัยแต่อย่างไรก็แล้วแต่พระองค์เจ้าค่ะขอทรงโปรดดึงมันไว้นะคะ อย่าให้มันมาเร็ว และก็ ให้ ภายนอกมันอาจจะดูชราไปตามวัยก็ตามแต่ขอให้ภายในที่จะแข็งแกร่งและหนักแน่นมั่นคง เหมือนที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในพระวจนะของพระเจ้าว่าถึงแม้ว่ากายภายนอกของท่านจะเสื่อมโทรมไปแต่ขอให้กายภายในที่จะจำเริญขึ้นเข้มแข็งขึ้นและก็ยังเติบโตในพระเจ้าเอเมนขอบพระคุณพระเจ้า นั่นแหละจะเป็นพลังที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี และเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไปตามธรรมชาติเหมือนคนในโลกนี้ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเราอายุเท่านั้นเท่านี้เราจะต้องเจ็บป่วยเราจะต้องเป็นเช่นนั้นเช่นนี้อย่าลืมว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นคนที่อยู่เหนือธรรมชาติ Supernatural เราเป็นคนที่อยู่เหนือธรรมชาติที่ไม่ต้องเป็นไปตามธรรมชาติเราสามารถที่จะประกาศรับเอาตามพระสัญญาของพระองค์ สิ่งดีๆที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับคนของพระเจ้าที่จะใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างดีมีมากมายแต่นั่นเหลือ หลายครั้งเรามักจะเลือกตามใจเรา เหมือนกับอาดัมเอวาในสวนเอเดน เราไม่เลือกที่จะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า แน่นอนเราจะต้องเผชิญกับความตาย ดิฉันได้บอกกับพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าค่ะ ลูกไม่กลัวความตาย เพราะว่าความตายของคริสเตียนกำลังจะละสิ่งที่อนิจจังและก้าวไปสู่สิ่งที่จีรังยั่งยืน แต่ดิฉันก็บอกกับพระองค์ว่าไม่จำเป็นลูกก็ไม่จำเป็นต้องป่วยตาย ไม่จำเป็นลูกก็ไม่ต้องทรมานเจ็บปวดด้วยโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ค่อยตาย ถ้าไม่ใช่พระประสงค์ของพระองค์ และถ้าสิ่งนั้นไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ลูกขอปฏิเสธ ขอพระองค์ทรงนำชีวิตของลูกที่จะสำแดงให้คนอื่นได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าศักดิ์ศรีและเกียรติของพระองค์ เราเลือกได้นะคะ ฉะนั้นก็คือเลือกที่จะทำตามพระวจนะของพระเจ้า ถึงแม้ว่าความไม่เจ็บป่วย ความไม่แก่ชรา ความไม่ตายนั้น เป็นอนาคตเป็นความหวังใจ แต่แน่นอน เรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ ความหวังใจของเราไม่ใช่เพียงในโลกนี้เท่านั้น ถ้าเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เพียงเพื่ออยากจะรับพระพร มีชีวิตที่อยู่ดีกินดีในโลกนี้เท่านั้น ซึ่งเป็นชีวิตที่สั้นมากในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ อย่างดีๆก็ 70 แล้วแต่กำลังก็ 80 ถ้าเราคิดเพียงแค่นั้นเราดูหมิ่นการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ แต่แน่นอนการใช้ชีวิตในโลกนี้เราสามารถที่จะประกาศและรับเอาในสิ่งที่พระเยซูได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราแล้ว ใน1เปโตรบทที่2ข้อ24ก็ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าเราสามารถที่จะเรียกเอาตามพระสัญญาของพระองค์ว่าด้วยบาดแผลของพระองค์จะนำการเยียวยารักษามาสู่ชีวิตของเรา แต่เราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อความศรัทธาอย่างแข็งแกร่งและอย่างสูงสุดในพระวจนะของพระองค์และเราสามารถที่จะรับเอาสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายราคาเพื่อเราที่กางเขนนั้นทั้งหมดทั้งสิ้น เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระสัญญาของพระองค์สำหรับเราทั้งหลาย หลายครั้งที่ดิฉันเจ็บป่วยหรือบางครั้งก็รู้สึกว่าอ่อนไหวในความอ่อนแอในวัยเมื่อเรามีอายุมากยิ่งขึ้น ดิฉันจะไม่รู้สึกหดหู่และหมดหวัง ยิ่งทำให้ดิฉันมีความหวังใจมากขึ้นว่าขอบพระคุณพระเจ้า สักวันหนึ่งดิฉันก็ต้องละสิ่งเหล่านี้ไป แต่ดิฉันกำลังไปสู่นิรันดร์ที่นั่นไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีการร้องไห้เพราะความทุกขเวทนา ไม่มีความแก่ชราโอ้นั่นมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเราจะสวยและก็สาวอยู่เสมอในแผ่นดินของพระเจ้าเพราะเราไม่ต้องอยู่ในกายที่เสื่อมโทรมเราจะมีกายใหม่ ที่พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนแปลงเราตามพระสัญญาของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อ42ถึง44และข้อที่51ไปจนถึง54ได้กล่าวไว้ว่าการซึ่งจะเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นก็เหมือนกันสิ่งที่หว่านลงนั้นเป็นของที่จะเน่าเปื่อยสิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่นั้นจะไม่รู้จักเน่าเปื่อยสิ่งที่หว่านลงนั้นไร้เกียรติสิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่ก็จะมีศักดิ์ศรีสิ่งที่หว่านลงนั้นอ่อนกำลังสิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่จะทรงอานุภาพสิ่งที่หว่านลงนั้นเป็นร่างกายสิ่งที่เป็นขึ้นมาก็จะเป็นกายวิญญาณถ้าร่างกายมีกายวิญญาณก็มีด้วยดูก่อนท่านทั้งหลายข้าพเจ้ามีความล้ำลึกที่จะบอกแก่ท่านคือว่าเราจะไม่ล่วงหลับหมดทุกคนแต่เราจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่หมดในชั่วขณะเดียวในพริบตาเดียวเมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้ายเพราะว่าจะมีเสียงแตรและคนที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาปราศจากเน่าเปื่อยแล้วเราทั้งหลายจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่เพราะว่าสิ่งซึ่งเน่าเปื่อยนี้ต้องสวมซึ่งไม่เน่าเปื่อยและสภาพมตะนี้ต้องสวมสภาพอมตะเมื่อสิ่งซึ่งเน่าเปื่อยนี้จะสวมซึ่งไม่เน่าเปื่อยและสภาพมตะนี้จะสวมสภาพอมตะเมื่อนั้นตามซึ่งเขียนไว้ในพระคัมภีร์จะสำเร็จว่าความตายก็ถูกกลืนถึงความปราชัยแล้วเอเมนเรามีความหวังในพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมความหวังนั้นชีวิตที่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องแก่ไม่ต้องตายและเราจะอยู่ที่นั่นชั่วนิจนิรันดร์ไม่ต้องมีตารางปฏิทินมากำหนดและมาไล่บี้เราว่าโอ้โหอายุเรากำลังจะนับถอยหลังไปแล้วที่สวรรค์ไม่มีการนับอายุขอบพระคุณพระเจ้าและคริสเตียนก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะรอคอยความหวังในแผ่นดินของพระเจ้าเท่านั้นในโลกนี้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างดีโดยการพึ่งพาในพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ยึดในพระสัญญาของพระองค์และความเจ็บป่วยทั้งหลายที่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเราจะไม่ต้องเผชิญ ความแก่ชราแน่นอนมันมาถึงเรา แต่เราก็ไม่ต้องแก่ชราตามธรรมชาติของคนในโลกนี้ แต่เราจะแก่ชราแบบมีศักดิ์ศรีของพระเจ้า ตามพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า ผมหงอกเป็นศักดิ์ศรีของคนที่สูงอายุ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตที่ไม่สมศักดิ์ศรีกับสีผม <laughs> เราก็ไร้ซึ่งศักดิ์ศรี เราเผชิญหน้ากับความตายฝ่ายร่างกาย แต่ว่าเรากำลังจะก้าวไปสู่ชีวิตนิรันดร์ ขอบพระคุณพระเจ้า นี่คือความหวังใจของเราทั้งหลาย ที่รอคอยพระองค์อยู่และพระองค์จะเสด็จกลับมาอย่างแน่นอน นั่นคือความหวังใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา และในเวลานั้นเราจะพูดได้เต็มปากว่า ขอลาก่อน ความเจ็บป่วยทั้งหลาย ความเจ็บปวดทั้งหลาย ความทุกข์ยากลำบากทั้งหลาย ความแก่ชรา และความตายจะไม่มีอีกเลยในชีวิตของเราทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์และติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิด ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและที่เราจะมีความหวังใจเต็มเปี่ยมในแผ่นดินนิรันดร์ของพระองค์ และเราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีสันติสุขและมีเสรีภาพ โดยองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้นำในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ